Audio Jungle.
แล้วถ้าสมมุติเราเป็นมือ สองล่ะ
มือสองมือสองก็รับมาแล้วทำมาแล้วค่ะ
<chuckles> อ๋อ เหรอโอ้มือ มือ มือแรกจาก จากโครงการขายหมด มีนิติ
ค่ะ
มือ มือ หนึ่ง ไปแล้ว
พอมือสองก็เช่นกันพอเราเอ่อมันเกิดขึ้นเยอะอยู่แล้วค่ะในการที่จะต้องมีการหนึ่งไปสองมาใช่ไหม
อา ๆ ๆใช่
พอสองไปเนี่ยพอสองเข้าเช่นเราเป็นสองเนี่ย
ครับ
ซึ่งก็เราก็ทำมาแล้วแหละคือเราก็จะต้องรู้ว่าปัญหา
ปัญหาเยอะมาก <chuckles> อาโอเค
อะไรบ้าง หลักของอ้อเลยอ่ะก็คือการที่เราจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไรว่าจะตั้ง target ของอ้อไว้ว่าต้องไม่เกินสามเดือน
อืม
เพราะถ้าเกินสามเดือนจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเกินถ้าภายในสามเดือนเกิดการเปลี่ยนแปลงเขาจะไม่มีการเปลี่ยนเรา
อืม อืม
เพราะมันพลิกไปแล้ว
อา ๆ เข้าใจคือผลงานมันควรจะเห็นภายใน
มัน
สาม เดือน
ใช่
อาๆ
หลักของอ้อเป็นอย่างนี้ค่ะที่อ้อปฏิบัติมาอ่าใช่
อา ครับ ๆๆ อา นั่นหมายความว่าทุกวันนี้ก็ทำ อันนี้ถ้าเกิดว่าคน โอ้ คนดูเราเยอะมาก แล้วแบบว่า อืม ทุกนิ นิติมีปัญหาคล้าย ๆ กันอยู่ สอง ข้อ ข้อแรกคือไม่ชอบจ่าย จ่ายค่าส่วนกลาง <chuckles> จ่ายค่าส่วนกลางไม่ตรง แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาบริหารจัดการ
ก็จริงๆแล้วอะเอาที่ที่เราบริหารของเราเป็นตัวอย่างก่อนนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยอ้ออยากให้ทีมงานนิติอะคือที่เราสอนทีมงานเราอะ
อือฮึ ครับ
หนึ่งเข้าใจเข้าใจก่อนว่า
อือฮึ
ทำไมเจ้าของร่วมอะจะต้องจ่ายค่าส่วนกลาง
อือฮึ
เขามีหน้าที่อะไรต้องจ่ายค่าส่วนกลางตามกฎหมายก่อนใช่ไหมคะอันที่สองสิ่งที่จะทำจากนี้ไปเนี่ยค่ะทรัพย์สินนั้นอะเราทำยังไงให้เขารู้ว่าเป็นทรัพย์สินของเขา
ครับ อือฮึ
การดูแลตรงนี้เนี่ยเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ทรัพย์สินเขา
อือฮึ
ไม่ใช่เพื่อเรา
อืม
แต่เราเนี่ยเอาความเชี่ยวชาญในอาชีพ
อือฮึ
มานำเสนอ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีการ present อย่าง
อืม
อย่างถูกต้องอย่างเป็นมาตรฐานอย่างเป็นระบบอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
ทางเจ้าของร่วมก็ก็เห็นด้วย
อือฮึ
ค่ะ แต่ประเด็นสำคัญว่าทำไมไม่จ่ายค่าส่วนกลางมันก็มี เช่นเอ่อเวลาที่มันปัญหามันมาเยอะๆใช่ไหมคะที่นิติหนึ่งรับเรื่องแล้วเมินเฉย
อาๆ ๆ อือฮึ
ไม่ feedback ไม่ไม่
อืม
follow up
เขารู้สึกไม่คุ้ม
เขารู้สึกว่าเขาไม่คุ้ม
อืม อืม จ่ายแล้วไม่เห็นทำอะไรเลย อะไรงี้อา
ใช่เขารู้สึกว่าทำไมทำไมเขาจะต้องมาบอกให้เราทำอะไร
ๆโอเค อืม
ทำไมเราไม่ทำในสิ่งที่ควรทำ
เออ มันเป็นหน้าที่คุณอยู่แล้วต้องทำ อะไรประมาณนี้อาๆๆ
ใช่ใช่หลายๆครั้งจะเกิดปัญหาว่าทำไมกรรมการจะต้องมาบอกให้ให้คนบริหารนิติทำนู่นทำนี่
อือ ๆ ๆ
ทำไมนิติไม่เป็นคนมองว่า อันนี้มันร้าวแล้วนะอันนี้มันถึงเวลาแล้วนะ
อือฮึ อือฮึ
เราต่างหากมีหน้าที่ที่จะต้องเรียกผู้รับเหมามา survey ราคาดูแล้วก็เขียนแผนนำเสนอทุกอย่างมันจะมีการบันทึกในที่ประชุมหมดเลยแต่ถ้าเราเสนอไปแล้วแล้วไม่ไม่ทำไม่อะไรก็ถือว่าเราได้ออกไอเดียได้นำเสนอแล้วใช่ไหม
อืม ครับ อืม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 
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นให้เขามาจี้เพราะเขาไม่ได้รับความสะดวกเพราะเขาเห็นว่ามันไม่สวยเพราะเขาเห็นว่ามันพัง
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราบริหารเชิงป้องกัน
จริงๆไอ้ ความรู้พวกเนี้ยมันมีสอนไหมเออที่ฉันจะไปเป็นเออผมได้สมัครงานเป็นเอ่อบริหารนิติบุคคลอาคารหรือบ้านชุดหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะไปเรียนที่ไหนหรือก็เข้าไปเหมือนเหมือนพนักงานคนหนึ่งก็มีคนสอนงาน
คือนับ นับปัจจุบันนี้นะคะเท่าที่ทราบนะคะเอ่อการการเขียนหลักสูตรจริงๆหรือสอนในในสถาบันการศึกษาจริงๆอ่ะคือน่าจะยังไม่มีนะคะ
อืมเขามันเป็นอาชีพที่เหมือนต้องดูหลายเรื่องนะ
ไม่แน่ ดูหลายเรื่องมันกฎหมายก็ต้องรู้งานระบบก็ต้องรู้
ฮะ ครับ
งานบัญชีก็ต้องเข้าใจใช่ไหมคะ
เขามีสอน developer ผมเห็นมีสอนเรื่องการเป็น developer แต่สอนบริหารงานนิติบุคคล
แต่ปัจจุบันเนี่ยค่ะเขาก็จะมีสถาบัน
<laughs> ครับ
อ่าปัจจุบันนี้ค่ะทางอ่ากระทรวงพาณิชย์ค่ะให้ความสำคัญเพราะว่าอาจจะเกิดอ่าปัญหาที่มันสะสมมาหลายๆที่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เลยให้ความสำคัญเรื่องนี้เขาจะมีหนังสือส่งไปทางบริษัทบริหารต่างๆให้มาเรียนตรงนี้ฟรีด้วยซ้ำเป็นงบของของรัฐบาล
ใช่อ่า อ๋อเหรอ ครับ
อาจจะจัดปีละครั้งประมาณนั้นกับอีกส่วนหนึ่งก็คือจะมีทางสถสถาบันหรือสมาคม
อืม อือฮึ
ที่เขาเปิดเป็นคอร์สในการสอนคุณก็ต้องไปเรียนรู้ตรงนี้ค่ะ
ครับ อ
อะไรเงี้ยค่ะก็คือคนที่มาสอนก็จะเป็นคนที่มีประสบการณ์เคยทำอาชีพนี้นั่นแหละค่ะอะไร
ืม อือฮึ อืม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 
หรือบางครั้งก็จะมีการสอน add เข้าไปเช่นในหลักสูตรของระยะสั้นที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาของจุฬาของธรรมศาสตร์เขาก็จะมีส่วนนี้เข้าไปด้วยเสริมเสริมแต่มันไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืมแต่ถ้าถ้าเกิดมันเกิดปัญหาจริงมันต้องเอาคนมีประสบการณ์มาสอนเนอะเพราะว่ารู้สึกไอ้การบริหารเขาว่าบริหารนิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยมันไม่ได้แค่ไปนั่งดูคอยจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าส่วนกลางโอ้มันมีปัญหาเยอะไอ้นุ่นมีปัญหาไอ้นี่ปัญหา
ใช่ ค่ะ ใช่ สำคัญคือความซื่อสัตย์ด้วย
อ่าอันนั้นสำคัญเลยอ่า
เออ ความซื่อสัตย์เพราะว่าเงินน่ะของทุกคนน่ะที่เขาไว้ใจที่เขาจ่ายลงมาตรงตรงที่นิติจะต้องดูแลเนี่ย
อ่า หลายโครงการผมก็เห็นว่าเจ๊งเยอะ
ใช่
เนื่องจากนิติไม่บริหารจัดการท้ายสุดก็คือลูกค้าแม้กระทั่งลูกบ้านไม่ยอมจ่ายค่านู่นนี่นั่นเลยปิดนิติไปเลยดูแลกันเองมีหลายโครงการเหมือนกันอ่ะอืม
ค่ะ ค่ะ มีมีเพราะว่าส่วนหนึ่งเขาก็เขาก็ผิดหวัง
ครับ
ผิดหวังกับการบริหารงานที่เขาจ้างมา
ครับ
ใช่ไหมคะเขาก็อาจจะแบบว่าเออจ้างมาแล้วเสียเงินแล้วยังต้องมานั่งจำจี้จำชัยอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็
อ่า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 
save ส่วนค่า fee management ดีกว่าไหม
ครับอ่าฮะ
อ่าแล้วก็ใช้แรงของกรรมการเองเนี่ยที่เสียสละเนี่ยมาจ้างตรงดีกว่าอะไรเงี้ยแบบนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งซึ่งจริงๆมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยเพราะว่า
อ๋อ
ควรจะใช้บริษัทมากกว่าใช่ไหมคะแต่ว่าความอาจจะแบบเนี้ยที่แบบผิดหวัง
อือฮึ ครับ
บางสิ่งบางอย่าง
อาๆ
ทำให้เกิดแบบนี้
แต่ว่าทำ ปกติธรรมชาติของ Developer เมื่อ เมื่อเราจ้างนิติแล้วเขาหมดหน้าที่ยัง?
เขาจะหมดหน้าที่วันที่อย่างที่อ้อบอกคือหมดหน้าที่วันที่ส่งมอบ
จบแล้วไม่ใช่หน้าที่ฉันแล้ว
เขาก็ไม่มีสภาพเป็นเจ้าของโครงการแล้ว
อา
เพราะว่าตอนที่เริ่มขายที่ดินเป็นของบริษัท
ครับ
ทุกอย่างเป็นของบริษัทสาธารณูปโภคเป็นของบริษัท วันที่ส่งมอบให้กับหมู่บ้าน ทุกอย่างจะโอนชื่อเป็นนิติบุคคลอาคารชุด
อืม
สภาพการเป็นเจ้าของโครงการหมดโดยสิ้นเชิง
นั่นหมายความว่าไอ้สอง สินค้าหรืออุป อุปกรณ์ต่าง ๆ ที่มันยังรับประกันอยู่อะ กำแพง ห้องน้ำ ส ราวอะไร ส ประตง
อ๋อเขาจะมีเขาจะมีสัญญามี contract อยู่ค่ะ
กับซัปพลายเออร์ ไอ้เขาซื้อมานายต้องมาบำรุงรักษา
ใช่ค่ะ
แตกหักต้องมาเปลี่ยน
ใช่
อะไรเงี้ย
ใช่เช่นเช่นยกตัวอย่างหมู่บ้านหลังคากี่ปีกับเจ้านี้อันนี้เจ้าของบ้านก็มี record อยู่แล้วคุณเกิดปัญหาอะไรมันคุณก็เลือกโดยตรงอันนี้เป็นบ้านนะคะแต่ถ้าเป็นคอนโดก็จะต้องมีมีงานระบบมีอะไรเขาจะมีการส่งมอบกันเรียบร้อย
ครับ ครับ ครับ
มี as built มีอะไรต่างๆค่ะ
อืม แต่หมายความว่าเมื่อส่งมอบเรียบร้อยแล้ว ไอ้สัญญาต่าง ๆ ที่อยู่ในรายการรับประกัน
ค่ะ
เจ้าของก็ยังเก็บ แต่ว่านิติจะเป็นส่วนกลางหรือเปล่า เช่น ถ้าว่า เขา Developer จบไปแล้ว
ทุกอย่างก็ส่งงานมาที่ส่งงานมาที่นี่
อ่าหลังคานี่ยังเหลืออีกประมาณ สอง เดือนนะ อ่าถ้ามันแตกเดี๋ยวมีคนมาเปลี่ยนให้
อ่า
เราก็ไปตามช่างมาเปลี่ยน
ใช่ ใช่ค่ะทุกอย่างจะต้องนิติรับช่วงถึงบอกว่าความสำคัญของนิติน่ะมีความสำคัญมากนะผู้จัดการน่ะ
อืม อือฮึ
ค่ะที่คุณจะต้องรู้เอ่ออย่างเช่นหมู่บ้านที่แบบว่าแพงๆใช่ไหม
อืม
ระบบเอ่อ emergency ต่างๆ
อือฮึ
พวกไฟ alarm ต่างๆถ้าเป็นหมู่บ้านเนี่ยมันจะลิงก์ถ้าเป็นคอนโดจะเป็นที่ control room ใช่ไหมก็ส่งลิงก์ไปโอเคมันง่าย
อาใช่ ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นหมู่บ้านเนี่ยทุกอย่างที่จดเป็นนิติเนี่ยมันมันบางครั้งเป็นป้อมรปภ
ครับ อา ๆ ๆอะฮะ
อ่าอะไรเงี้ยค่ะ
ๆ
ก็จะลิงก์ไปที่ป้อมรปภอะไรทุกอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดหมู่บ้านดีๆก็เขาก็จะยกสโมสรสำนักงานขายให้เป็นสำนักงานนิติอยู่แล้ว
อือ ๆ ๆๆ อา อา ๆๆครับๆเออ ยิ่งหมู่บ้านใหม่ ๆ อย่างเช่น ผมเห็นอนันดาเนี่ยระบบ
ค่ะ
smart โอ้โฮ มีไฟบ้งไฟเบอร์
ใช่
สวนรวมเห็นหมดใครทำอะไร
ใช่ค่ะ
โอ้งี้ก็ นิติก็ต้องบริหารด้วย
ถูกค่ะแล้วนิติเนี่ยมีหน้าที่จะต้องรู้
อืม
budget
อือฮึ
นี่แหละทำไมถึงทำไมถึงมีปัญหาเรื่องเรื่องการบริหารเพราะว่านิติอ่ะไม่ได้คำนึงถึง budget ในการซ่อมแซม
อือฮึ
บำรุงรักษาอุปกรณ์พวกนี้
อือฮึ
ถ้าเราวางแผนเรื่อง budget เป็นใช่ไหมคะเรารู้ว่าอายุการใช้งานตรงนี้กี่ปีอายุการใช้งานตรงนี้กี่ปีแล้วเรารู้ว่าเราจะเช็คว่า cost มันเท่าไหร่เวลาประชุมปีละครั้งเนี่ยคุณทำแผนให้เขาทราบเลย
อืม อือฮึ
อ่าโอเคอีกกี่ปีข้างหน้ามันจะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่า
อืม เรา forecast เลยอาอาอาๆ
เออ forecast ไปข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะค่าส่วนกลางปัจจุบันเก็บตารางวาละเท่านี้บาทมันจะพอได้กี่ปีปีหน้าหรืออีกสองปีข้างหน้ามันควรขึ้นเท่าไหร่เรามีการแจ้งอย่างนี้อย่างอย่างสม่ำเสมอไม่มีใครตกใจอ่ะ
ๆ ๆ ๆ ครับ อืม อือฮึ จริงๆแล้วเวลา developer มาจ้างนิติเนี่ยหรือหรือจะเป็นมือสองก็ตามเนี่ยประเด็นคือเขาหาเราจากไหนอะเขาไป
ค่ะ
search หาในเน็ตเหรอเอ่อรับบริหารเขามีไหมมันมีผมไม่เคยมีเหรอ
มีขึ้นเลยค่ะขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
เยอะไหม
ใช่ รับบริหารคอนโด รับบริหารหมู่บ้าน
เออแล้วมาตรฐานมันมาจากไหนอะรู้จักกันอ๋อไอ้คนนี้เห็นมันว่างๆงานอยู่
ขึ้นมาเยอะ เขาก็มาตรฐานแบบนี้ค่ะ ก็เรียกมา สาม บริษัทตามหน้าที่ของกรรมการส่วนใหญ่ใช่ไหมคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเขาก็จะเรียกมา
อ่าเอาทำ
สาม บริษัท สาม บริษัทนั้นก็มา present บริษัทที่ หนึ่ง มี operation แบบนี้ มีฝ่ายบัญชีการเงินแบบนี้มี tax team แบบนี้แบบนี้
อืมอืมอืม อืมอืมอ่า
present ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่า สามบริษัททางราคาเป็นยังไง กรรมการ compare เสร็จปุ๊บก็เรียกหนึ่งบริษัทเข้ามา
ก็เลือกบริษัทที่ถูกส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้น <laughs> คือใครถูกก็ได้งานไปแต่ไม่รู้คุณภาพไม่รู้ background ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรก็ให้ให้ลูกบ้านก็ไปเผชิญกันเอง
ใช่
หลังจากนั้นก็เฮ้ยอ่ะไม่ดีปีหน้าเปลี่ยนใหม่แต่ไอความรู้สึกลูกบ้านเนี่ยเสียก็ไปเยอะแล้ว
ใช่ ใช่
แต่ส่วนใหญ่ก็ compare ราคาเป็นหลัก
ใช่
ไม่เลยลงแพรความรู้ที่แท้จริงปัญหาที่คุณเคยแก้มาก่อนหรือแม้กระทั่งมี
ฮะ
portfolio ไอ้คุณเคยทำที่ไหนมาบ้างแล้วอย่างเงี้ย
อืม เขาก็ดูตรงนั้นแหละค่ะ บางทีเขาก็ดูว่าบริษัท โอ้ มีแบบ site reference เยอะมาก
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ถามว่าบางทีใหญ่มากไป site reference เยอะ
อืม
แล้วคนที่เป็น head หรือเป็นเจ้าของตัวจริงลงถึงปัญหาหรือเปล่า
อ่าคือไม่คนที่เป็นผู้ดูแลไม่ได้มีแก้ลูกน้องแก้หมด
ค่ะคนที่รู้จริง
อ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะคนที่มาก่อตั้งบริษัทอะต้องรู้จริงแน่ๆแหละ
อืม อืม
แต่เข้าถึงทุก site หรือเปล่า ได้ train คนให้รู้
อืม
เอ่อ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว
อืม
owner หรือเปล่า
อื
ตรงนั้นสำคัญ
ม
Audio Jungle.